เธอคนนี้นะครับคอเพลงยุค 90 ต้องรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ปัจจุบันนี้หลายคนก็ยังรู้จักเธออยู่นะครับสำหรับโคโค่ ลีก็จากไปอย่างไม่มีวันกลับในวัย 48 ปีครับ เธอคนนี้เป็นทั้งศิลปินนักร้องนักแต่งเพลงโปรดิวเซอร์แล้วก็นักแสดงหญิงคนดังจากฮ่องกง เจ้าของเพลงฮิตหลากหลายเพลงครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง Before I Fall in Love เพลงประกอบภาพยนตร์ฮอลลีวูด Runaway Bride แล้วก็ยังมีเพลง A Love Before Time ประกอบหนังรางวัลออสการ์เรื่อง Crouching Tiger Hidden Dragon ในปี 2000 ครับ โดยล่าสุดนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา 5 กรกฎาคม พี่สาวทั้งสองคนของเธอก็ได้แจ้งข่าวร้าย ผ่านทาง Facebook ของโคโค่ ลีมีใจความนะครับบอกว่าถึงแฟนผลงานและมิตรสหายคนรักโคโค่ ลีทุกท่าน ทางเราต้องขอแจ้งข่าวร้ายเรื่องการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของโคโค่ ลีหลังจากในช่วงไม่กี่ปีหลังนี้ เธอก็มีภาวะซึมเศร้า และล่าสุดอาการดังกล่าวทรุดหนักจนทำให้เธอตัดสินใจจบชีวิตตัวเองที่บ้านพัก เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคมที่ผ่านมา หลังเข้ารับการรักษาในห้อง ICU เธอก็ฟื้นคืนสติขึ้นมาในวันที่ 5 กรกฎาคมหรือในวันนี้ก่อนจะสิ้นลมจากไปอย่างไม่มีวันกลับ อันที่จริงในปี 2023 นี้จะเป็นปีที่พวกเราได้ฉลองการเดบิวต์ครบ 30 ปีของเธอในวงการ หลังจากตลอด 29 ปีที่ผ่านมา เธอก็ได้สร้างความสุข แล้วก็หลากหลายเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนผลงานผู้ติดตามผ่านเสียงเพลง และสเต็ปแดนซ์อันน่าทึ่ง โคโค่ ลีคือหนึ่งในคนบันเทิงเอเชีย ผู้พาศิลปินนักร้องจีนเปิดตลาดนานาชาติ แล้วก็เป็นแสงสว่าง และเป็นความน่าภาคภูมิใจของพวกเราทุกคน
และในฐานะสมาชิกครอบครัว พวกเรารู้สึกเป็นเกียรติและดีใจที่มีน้องสาวที่เก่งกาจอย่างโคโค่ ลี เธอเป็นนางฟ้าน้อยของพี่ๆ ในเวลานี้น้องสาวของพี่ได้ไปสู่สถานที่อันเป็นนิรันดร์ไม่ต้องเจ็บปวดกับภาวะซึมเศร้าที่คุกคามมานานอีกต่อไป พวกเราจะดูแลคุณแม่แทนน้องเอง พวกเราหวังว่าทุกคนจะช่วยกันสวดภาวนาให้กับคุณแม่ของพวกเรา และขอความเป็นส่วนตัวให้กับครอบครัวด้วยค่ะ พร้อมกันนี้พวกเราขอขอบคุณทีมแพทย์และพยาบาลที่ช่วยกันดูแลน้องสาวของพวกเราอย่างสุดความสามารถ และพวกเราเชื่อว่าแม้โคโค่ ลีนั้นจะจากไป แต่แสงสว่างจากเธอคนนี้จะยังคงอยู่ตลอดไป อย่างไรก็ตามในระยะหลังนอกจากโรคซึมเศร้าตามที่ครอบครัวเปิดเผยแล้วค่ะ โคโค่ ลีนั้นยังมีปัญหาสุขภาพรุมเร้า จนร่างกายผ่ายผอม น้ำหนักตัวเหลือเพียง 40 กิโลกรัมต้นๆนะคะ แล้วก็เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เธอเพิ่งเปิดเผยเรื่องที่ต้องหัดเดินใหม่ เนื่องจากตัดสินใจเข้าผ่าตัดขาซ้าย รักษาอาการปวดที่คุกคามเธอมาตั้งแต่เกิด นี่ก็ไม่นับรวมกับข่าวคราวความระหองระแหงกับสามีนักธุรกิจชาวยิวแคนาดาที่ร่วมชีวิตกันมาตั้งแต่ปี 2011 ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Inside ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสดๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่นๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ